สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาว Mirage ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับจะมารีวิวนะครับตัวรถ Ford Ranger ตัว Wildtrak นะครับที่ใส่ระบบ interface แล้วก็กล้องรอบคันนะครับแล้วก็มีระบบ Mirror Link นะครับที่ได้รับความนิยมณปัจจุบันเลยคือตัว Ingress นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานกันก่อนนะครับตอนนี้ผมอยู่ในระบบเดิมของตัว Ford นะครับตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะครับหน้าจอเป็นตัว Sync 2นะครับใส่ กล้องรอบคันนะครับนะฮะ นี่กล้องรอบคันตัวนี้เป็น 2D นะครับ ก็จะมีมุมมอง Bird Eye View แล้วก็กล้องซ้ายผมตีไฟซ้ายนะฮะตีไฟขวาเห็นไหมฮะกล้องขวาก็จะติดนะครับ เห็นไหมฮะอย่างนี้เลยนะครับ เปิดไฟนะครับ ไฟหมากนะครับ ก็จะ โชว์กล้องหน้านะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยนะครับ นะฮะนี่คือกล้องมองหลังนะครับแล้วก็จะโชว์มุมมองแบบ Bird Eye View นะครับ เห็นไหมฮะ กล้องหลังแล้วก็มุมมอง Bird Eye View นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ก็ยังใช้งานได้นะครับ ติด interface ไปแล้วกล้องรอบคันแม้ว่าจะอยู่ในระบบเดิมรถนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กล้องรอบคันได้เหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับของตัวรถอยู่ นะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้กดเข้าไปนะครับ ก็คือการใช้งาน interface นะครับในตัว Sync 2นะครับในหน้าจอที่เป็นระบบ Sync 2 ที่มาในตัว Wildtrak แล้วก็ตัว Ford Ranger อ่าฮะแล้วก็ตัว Everest นะครับที่หน้าจอเป็นตัว Sync 2 ก็ใส่ interface ที่หน้าตาแบบนี้เมนูฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ เป็นแผนที่นำทางนะครับ ใช้งานก็กด run ขึ้นมาก็ run แผนที่นำทางนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ถ้าเราต้องการใช้แผนที่ออนไลน์นะครับ ก็ติดระบบ Mirror Link นะครับ ใช้งานกับตัว Ingress ได้เลยนะครับ ตรงส่วนนั้นก็จะใช้งานในส่วนของแผนที่นำทางนะฮะ อันนี้เป็นออฟไลน์เห็นไหมครับ จับพิกัดได้ข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซเห็นไหมฮะ ก็จะมีแบบนี้เลยนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ ที่แผนที่ก็จะมีบอกว่าข้างหน้าเลยไปหน่อยนึงเนี่ยครับ ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ แล้วกดออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ไปใช้ในส่วนของอื่นๆนะครับ ถัดมานะครับ หัวข้อถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ OBD นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะดูรอบเครื่องยนต์นะครับ เนี่ยฮะผมเหยียบคันเร่งนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ เกียร์ต่างๆนะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหมครับ กดออกมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ MP3 นะครับ เล่นเพลงนะครับ มี Equalizer ปรับเสียงได้ละเอียดขึ้นนะครับ จูนเสียงได้ดีกว่าเดิมนะครับ กดเข้าไปเล่นเพลงได้นะครับ เลือกโฟลเดอร์ที่มีเพลงก็สามารถที่จะเปิดเพลงแล้วก็อ่านรายชื่อเพลง ภาษาไทยได้นะครับภาษาอังกฤษได้หมดนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้นะฮะ volume ก็ยังใช้งานได้เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เราสามารถใช้ control พวงมาลัยแล้วก็โชว์ volume นะครับของตัวรถนะครับก็ยังใช้งานได้ เวลาเราเปิด พัดลมนะครับก็โชว์พัดลมตรงส่วนนี้เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ โชว์อุณหภูมิแอร์ด้วยนะครับ ถือว่าครบมากๆเลยครับ ถือว่าเป็น interface ที่สมบูรณ์มากๆใน Ford นะครับ ไม่ว่าเป็น Everest หรือว่าตัวRanger นะครับที่เป็นระบบ Sync 2นะครับ เล่นวิดีโอก็กดนะครับ กดเล่นวิดีโอได้เลยนะครับ นี่ฮะเลือกปึ้ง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  นะครับ นี่ฮะก็คือการเล่นไฟล์หนังไฟล์เพลงนะครับ เป็นมิวสิกวิดีโอได้หมดนะครับ ดาวน์โหลดมาได้เลยนะฮะแตะและเมนูขึ้น นะครับ นี่ครับ กด back กลับไปนะครับ ไปที่ HDMI กดที่ VO ก็จะเป็นส่วนของการใช้งานในส่วนของระบบ Mirror Link นะครับ เห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ส่งภาพในมือถือนะครับ ไปออกหน้าจอรถยนต์แบบไร้สายทั้งภาพและเสียงได้เลยนะครับ ตรงส่วนนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด Mirror Link ในมือถือผมก่อนนะครับปุ๊บปั๊บนะครับ พอกดแล้วเนี่ยมือถือมันจะให้ขึ้นชื่อเลยนะครับ ว่าให้เลือก Connect กับตัวอะไรเอ่ย แล้วก็แตะเลือก Connect กับตัว Engage นะครับ ชื่อมันจะบอกตรงนี้นะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง นะครับ รหัสของตัว Engage นะครับ แล้วรอมัน Connect สักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นพวก Samsung นะครับ จะใช้งานได้ง่ายนะครับ ในระบบมือถือเป็น Android นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของ iOS ก็จะใช้งานก็จะมีวิธีการ ตัวเชื่อมต่อเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถส่งภาพขึ้นไปได้แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ สามารถที่จะเล่น YouTube หรือ Google Map ได้แล้วนะครับ ตรงส่วนนี้ ส่งไปทั้งภาพและเสียงเลยนะครับ ตรงส่วนนี้ไร้สายทั้งหมดนะครับ ตามกระแสเขาหน่อยเห็นไหมฮะ
ไปเริ่มกันที่เรื่อง Talk of the Town ในโลกออนไลน์กันเลยค่ะพี่นิด
เห็นไหมครับ
MV เพลงนี้เรื่องใหญ่มากนะคะ MV ที่เป็นเพลงท่องเที่ยวไทยมีเฮเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้คือระบบ Mirror นะครับที่ลูกค้าสามารถติดเพิ่มเข้าไปได้นะครับ ไปใช้งานเพื่อดู YouTube หรือว่าจะใช้งานในส่วนของ แผนที่นะครับ Google Map นะครับ เห็นไหมฮะอะไรแข่งมือถือ นะครับแล้วเต็มจอ เห็นไหมฮะ แค่นี้เองการใช้งานไม่ยากครับ ถือว่า พี่ๆนะครับที่ยังใช้ตัวรถนะครับที่เป็นตัว Sync 2เนี่ยแล้วยังไม่ได้ติดตั้งระบบ interface นะครับผมแนะนำเลยนะครับให้รีบนำรถเข้ามาติดตั้งนะครับ เพราะว่า interface ในตัว Sync 2เนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับ interface ตัว Sync 2นะครับผมถือว่าเป็น interface ที่สมบูรณ์มากๆนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับสำหรับ ลูกค้านะครับแล้วก็คุณลูกค้าที่สนใจนะครับพี่ๆในคลับต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่นะครับถนนศรีนครินทร์ก็มีทีมงานนะครับพร้อมให้บริการและให้คำปรึกษานะครับบริการหลังการขายต่างๆเนี่ยครบครันนะครับยินดีที่คำปรึกษาพี่ๆนะครับในรถทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ interface ที่สามารถติดตั้งได้ไม่ว่าจะเป็น Honda นะครับ Mazda นะครับรวมถึง Benz BM นะครับต่างๆก็ทำได้หมดเลยนะครับยินดีคำปรึกษาครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับหรือติดต่อผมโดยตรงได้ที่เบอร์ 081 ครับ 734 8370 นะครับส่วนในขับก็สามารถติดต่อที่คุณฝ้ายเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงลาไปก่อนแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ